วันนี้นะครับเรามาดูการประกวด Mr.Landscape แล้วก็มากับน้องปุ้ยแบรนด์ราคานะครับซึ่งเป็นแบรนด์น้ำหอมแล้วก็มีเซรั่มแล้วก็วันนี้เป็นคณะกรรมการในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ น้องๆทุกคนมีความสามารถพิเศษมาก แล้วแต่ละคนก็หน้าตาแล้วหุ่นก็แซ่บมากเลยนะคะ ดีใจมากค่ะที่ได้รับเชิญมาวันนี้นะคะ
ครับก็วันนี้คณะกรรมการทุกคนก็เห็นเป็นหนึ่งเดียวนะครับว่าเด็กที่เลือกในวันนี้มีคุณภาพแล้วก็คำถามในวันนี้เนี่ยก็คัดกรองเรียกว่าน้องๆหลายๆคนเข้ามาเนี่ยเป็นคนที่เก่งแล้วก็ฉลาดแล้วก็หล่อด้วย Mr.Landscape 2022 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่รอดหรอกวันนี้ไหนๆกลับด้วยกันแล้ว
มากับน้องปุ้ยแบรนด์ ราคานะครับซึ่งเป็นแบรนด์น้ำหอมแล้วก็มีเซรั่มแล้วก็วันนี้เป็นคณะกรรมการในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ น้องๆทุกคนมีความสามารถพิเศษมาก แล้วแต่ละคนก็หน้าตาแล้วหุ่นก็แซ่บมากเลยนะคะ ดีใจมากค่ะที่ได้รับเชิญมาวันนี้นะคะ
ครับก็วันนี้คณะกรรมการทุกคนก็เห็นเป็นหนึ่งเดียวนะครับว่าเด็กที่เลือกในวันนี้มีคุณภาพแล้วก็คำถามในวันนี้เนี่ยก็คัดกรองเรียกว่าน้องๆหลายๆคนเข้ามาเนี่ยเป็นคนที่เก่งแล้วก็ฉลาดแล้วก็หล่อด้วย Mr.Landscape 2022 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่รอดหรอกวันนี้ไหนๆกลับด้วยกันแล้ว
เพจแล้วก็มากับน้องปุ้ยแบรนด์ราคานะครับซึ่งเป็นแบรนด์น้ำหอมแล้วก็มีเซรั่มแล้วก็วันนี้เป็นคณะกรรมการในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ น้องๆทุกคนมีความสามารถพิเศษมาก แล้วแต่ละคนก็หน้าตาแล้วหุ่นก็แซ่บมาก